SuphanFC News วันนี้กลับมาตามคำเรียกร้องสำหรับความเคลื่อนไหวของชาริล ชัปปุย มิดฟิลด์ของ Suphanburi เอฟ ซี สโมสรชั้นนำแห่งศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกที่ล่าสุดกลับมาเมืองไทยและได้รับการต่อสัญญาจากต้นสังกัดออกไปอีกหนึ่งปี นั่นเท่ากับว่ากองกลางทีมชาติไทยจะได้อยู่ค้าแข้งในถิ่นสุพรรณบุรีสเตเดียมไปจนถึงปี สองพันสิบเจ็ด ดังนั้นวันนี้เรามีบทสัมภาษณ์ของบิ๊กท็อปวราวุฒิศิลปอาชา ประธานสโมสรที่ตัดสินใจขยายสัญญาของชาริล ชัปปุยออกไปอีกหนึ่งปีพร้อมบทสัมภาษณ์จากปากของดาวเตะลูกครึ่งไทยสวิตเซอร์แลนด์ว่ารู้สึกอย่างไรกันบ้าง หลังจากที่จรดปากกาต่อสัญญากับทีมออกไปอีกหนึ่งปี พร้อมแล้วไปฟังบทสัมภาษณ์กันเลยครับ
เนื่องจากในเบื้องต้นนะครับทางการเซ็นสัญญาระหว่างน้องชาริล ชัปปุยกับ Suphanburi เอฟ ซี นั้นมีการเซ็นสัญญาอยู่สองปีแต่เนื่องจากว่าปีนี้นะครับทางน้องได้รับบาดเจ็บนะครับก็ได้มีการพูดคุยกันและทางสโมสรนะครับเล็งเห็นแล้วว่าน้องนั้นได้ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติอย่างมหาศาลนะครับได้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนอีกหลายล้านคนในการที่จะมาหันมาเล่นฟุตบอลหันมาเล่นกีฬานะครับดังนั้นก็ได้มีการพูดคุยนะครับและตัวน้องชัปปุยเองนะครับก็เห็นชอบด้วยดังนั้นก็เลยได้มีการเรียกได้ว่าต่อสัญญานะครับวันนี้เราต่อสัญญาทั้งผู้ผลิตแบรนด์เสื้อผ้านะครับต่อไปอีกสองปีแต่ว่าของกรณีของน้องชัปปุยนะครับน้องอยู่กับเราสองปีแล้วน้องชัปปุยก็ระหว่าง Suphanburi เอฟ ซี และตัวชัปปุยเองเราก็ต่อสัญญานะครับมีการเพิ่มขยายสัญญาต่อไปอีกหนึ่งปีเท่ากับว่าโอ้ว่าไปแล้วสัญญาของชัปปุยนี่เซ็นยาวเท่ากับวอริกเลยนะครับปลายปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ
I'm very happy to be a part of uh, Suphanburi for one year more, and um, I have, first of all, I have to say thank you, of course, for this chance, and I'm really happy to be here right now.
ก็มีความสุขนะครับที่ได้ต่อสัญญากับสุพรรณบุรีอีกหนึ่งปี แล้วก็ต้องขอขอบคุณสโมสร Suphanburi เอฟ ซี ที่ให้โอกาสชะปุยเองได้อยู่ที่สุพรรณบุรีต่อไปนะครับ
So yeah, right now I will go to uh, Switzerland again to see the doctor and to see my personal physio and check everything. And then I hope I can come back to Thailand on end of August.
ก็ตอนนี้นะครับก็จะกลับไปที่สวิตเซอร์แลนด์อีกหนึ่งครั้งเพื่อตรวจเช็คร่างกายสภาพของอาการบาดเจ็บตอนนี้ครับก็จะไปเช็คกับทางคุณหมอที่ดูแลรักษาอาการอยู่แล้วก็เทรนเนอร์ส่วนตัวที่สวิตเซอร์แลนด์ก็ชะปุยคิดว่าน่าจะกลับมาได้อีกทีน่าจะช่วงสิงหาคม
So I hope um, That I can start in September, starting to train with the team slowly or with the physio in Suphanburi, and then come back to the field.
ก็หลังจากกลับมานะครับช่วงเดือนสิงหาคม ก็จะกลับมาเริ่มซ้อมกับทีม Suphanburi เอฟ ซี เราก็จะเริ่ม train อาจจะ train เบาๆก่อนนะครับกับนักกายภาพของทางสโมสรเอง แล้วก็หลังจากนั้นก็ต้องดูตามสภาพร่างกายต่อไปครับ
Yeah, first I have to say sorry that I'm not here, that I was in Switzerland. Uh, was a difficult time. So now I was here for one match again in T O T, and it was a really welcome hello for me, and I want to say thank you to everyone, and I will be back soon, I promise.
ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณแฟนบอล Suphanburi เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่คอย ให้กำลังใจชะปุยตลอดเวลานะครับในช่วงเวลาที่ยากลำบากระหว่างที่เขากลับไปเขาก็ต้องขอโทษด้วยนะครับก็ให้แฟนบอลทุกๆคนที่เขาต้องกลับไปสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยในในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา แต่ว่าหลังจากได้ไปดูเกมกับ ที โอ ที เนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาได้ความอบอุ่นจากแฟนบอลทุกๆคน แฟนบอล Suphanburi เอฟ ซี เองก็ดีแล้วก็แฟนบอลคนอื่นๆด้วยก็ดีนะครับ
Do the same, believe and trust in the team, and, uh, I'm sure we have a great team. I'm sure we can win something this season, and, uh, I wish them good luck, and I hope I will be back.
ก็ ตัวชัปปุยเองนะครับก็คิดถึงเพื่อนร่วมทีมทุกคนแล้วก็เขาเชื่อมั่นแล้วก็ มีความมั่นใจว่าเพื่อนร่วมทีมทุกคนเนี่ย สามารถทำได้ดีในฤดูกาลนี้นะครับของฤดูกาล สองพันสิบห้า ก็เขาก็อยากจะบอกฝากถึงเพื่อนเพื่อนเพื่อนร่วมทีมทุกคนว่าขอให้ทุกคนโชคดีในฤดูกาลนี้แล้วก็เชื่อมั่นนะครับว่าฤดูกาลนี้เราสามารถจะชนะถ้วยถ้วยหนึ่งได้ ในปีนี้ครับ